เจ้าบ่มีเกิดเป็นพี่เลือก
ลูกเสือมันต่างกัน
ดูมือพี่บางเนี่ยคนไหลได้
ผมเข้าใจว่าลูกเสือต่างกันบ่
เอาไปต่อขามหลังมือ เออ เออเจ้าคำ ต้น
น่า
ไม่ได้ไม่ลูกบอลเอามือวัวเนี่ยลูกบอลตัวไม่มีใครแตะใช่ไหม
มามามาไอ้เสือพ่อ
ไอ้ลำข้ามหลังเขาผมข้ามหลังเขา
สองหนึ่งกอกเดียวมา
ผมใส่หลังเขาข้ามหลังเขาพี่ก็ใส่หลังเขาข้ามหลังเขา
ลองเตะบางเจ้าทีเจ้ากินผม
ตั้งแต่เรียน
ตะกร้อ
เอ็งตกไหมนานตัวน้องคนคนละเรียน
เอ็งต่อเทพโยหกแต้ม ไอ้นี่เตะเทพโยได้สามแต้มไม่ต้องคิดอะไรอื่นไกลหรอก
เทพโยโทรมาแล้วแต่แกนี่ไม่ได้นะเทพโย เขาไม่เตะไงเขาไม่เตะยังเนี่ย เขาสองเลยไม่เตะเลย แล้วคุยกันเตะนี่เป็นแบบมึงเตะ
ให้หยองวอม ฮะ เดี๋ยวค่อยเตะในรายการ
ไอ้เจ๊ไอ้เจ๊นอกจากไอ้พี่หยองสามสองผมกับพี่ ข้าม ข้ามสามคนข้ามหมดทุกคนเลยข้ามกว่าแปด อันนี้ผมข้ามคนเดียว แต่คนละสองเลยบอกว่าพี่ไอ้เจ๊นะจะผ่าน ไอ้เจ๊เจ๊ได้เลย
ให้หยอง ให้หยองยืดก่อนนะ ค่อยเตะในรายการนี่
อ่ะครับมาชม คู่ในรายการคู่แรกนะครับ คู่แรกนะครับในรายการนะครับ ฝั่งนู้นเป็นเจ้าชาไต้หวันกับตู้เพชรเกษมนะครับ ครับศูนย์ต่อศูนย์นะครับเสิร์ฟลูกนี้แลกเสิร์ฟแลกข้ามฟรีนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเสียยาวบางบอลกับน้อยบางบอลนะครับ ครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับครับเสียยาวเปิดน้อยยกเข้าไปยกไกลครับตรงนี้ครับเตะติดหัวเจ้าตู้ ยกเข้ามายังไงตู้เพชรเกษมโอ้โห กล้าหย่อนนะครับเจ้าตู้ ขาตายนะครับฝั่ง เสียยาวกับน้อย บางบอนนะครับ นะครับสองต่อศูนย์ครับเอาครับยังไงครับยาวยาวลูกนี้
ผมกลัวนู่นแล้วกลัวโทษเสื้อกลัวกลัวทอดเสื้อ ไม่เอาไม่เอา
เอาเสิร์ฟ
หนึ่งห้าคน
ตรงนี้เสิร์ฟออกนะครับเดี๋ยวนี้แลกเสิร์ฟแลกข้ามฟรีนะครับ ตัวยกยกล้นแปรลูกสองเท่านั้นนะครับ ครับสองต่อศูนย์นะครับเจ้าบ้านเสิร์ฟเอาครับลูกนี้ตกใส่เน็ตยังไงครับโอ้ลงเฉย
เตะตัวเลยเตะไหมเนี่ยไม่ต้องต่อ
ไม่ต่อแต่แต่แต่ได้อยู่
ครับสามต่อศูนย์ครับเสิร์ฟมาช่องกลางครับโอ้น้อยนี่แน่นนะครับตัวยกเอาครับเสียยาวครับปาตรงนี้ ลูกเก่งนะครับของเสียยาวบางบอน
มือใส่ ผมไม่มวนผมไม่ขาขามตัวหัวว่ะ
เอายังไงยกตู้ตู้ไปเกษม ทักทายแก้วสายสามนะครับ สายชนโนนสูงดีเซลเทอร์โบใหญ่นะครับเอาครับเสิร์ฟมาเสียยาวเปิดครับน้อยยกเข้าไปยาวใช้ความยาว โอ้โห ยกล้นนะครับ แล้วก็ทักทายคมศิลป์นะครับ คมพลมุ่งดี คมศิลป์ อินทวิเศษ เฉลิมชัยนะครับทักทายเอาครับยังไงปาดครับปาดเจอปาดครับคู่นี้ครับ ข้ามฟรีนะครับแต่ว่าลูกเก่งก็คือทั้งคู่ครับถนัดลูกปาดนะครับเป็นอาวุธหลัก ถือว่าท่าไม้ตายนะครับ ทั้งสองฝ่ายครับเป็นท่าถนัดก็คือปาด ไม่มีโดดเตะแน่นอนครับคู่นี้ไม่ถนัดครับ เอาครับสามต่อศูนย์ลูกนี้เสิร์ฟ ไม่ข้าม สามต่อศูนย์นะครับเพชรเกษมนำอยู่นะครับตู้เสิร์ฟมาน้อยยกเตียยาวตีหัวลูกนี้เกี่ยวหลังเท้าขึ้นงานเข้าแล้วครับลูกนี้ครับ หยอดเอ้าต่อหน้าต่อตาไปหยอดไปหยอดใช่ไหมกระทืบไม่ตาย ตาย ตู้เพชรเกษมลูกนี้ฆ่าตัวตายมงไม่ข้ามนะครับตู้ เอาครับ ศูนย์ต่อสามตะกร้อแรกยังไม่มานะครับเสียยาวปาดตรงนี้โอ้ยอัดหัวเสียยาวครับ สามต่อศูนย์นะครับ เสิร์ฟโยงครับเอาครับเสียยาวเปิดเอาครับติดเครื่องช้าครับเสียยาวมาแล้วครับลูกเก่ง เสียยาวนี่แข็งแรงนะครับปาดอย่างเดียวครับ วันดีสงัด สอบุษบา คมศักดิ์นะครับเอาครับชาไต้หวันตู้เพชรเกษม
ตุ้ย เรียกเรียกเสิร์ฟมาผู้เดียวข้ามสอง
ครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับมาดูตู้เพชรเกษมเสิร์ฟนะครับ สามต่อศูนย์ครับเสียยาวเปิดเปิดไม่ดีแต่ว่าตัวยกมาตรฐานอยู่แล้วลูกนี้โอ้โหเสียยาวปาดไม่ข้าม
กันอะไรถือเดียวข้ามสองโอเค พันร้อยพันร้อย เจ๊ ตีเจ๊หลายก่อนครับเอามา
พันสองร้อยพันสองร้อยได้เตะอยู่พันสองร้อย ฝั่งละพันสองร้อยเต็มหมด ขานอกก็มีอยู่แล้ว
สองพันสองไปเลยไปเพราะมันจะบ่เสียเปรียบเขาเก็บพันพันเขาก็เก็บสองร้อย
เออถูกแล้วพี่แหลมพูดตึก
บ่เมียนดิ บ่มีเขาดันสองร้อยแล้วมันดึกมาแล้วนั่น
มันดึกมั้ง
สองร้อยเด้
ได้แล้วก็พอแล้ว ถ้าไปหาที่ไหนวันละสองสามพัน จะเดินเข้าสนามบวกค่าทำงานอีกเท่าแก่
แมนแมน คนละพัน
ศูนย์ต่อห้าครับไปแล้วครับแต้มครับชาวไต้หวันครับ ยกเข้ามาเอาครับลูกหยอดครับหลังเท้าครับเกี่ยวขึ้นมาเอาครับลูกนี้ปาดติดแง่งครับนี่คือแง่งเบอร์หนึ่งประเทศไทยเกี่ยวแง่งครับนี่แหละครับลูกเก่งของเจ้าชาไต้หวันครับ
เอาเงินไปประกบไปเขาจะได้ เกี่ยวคู่ไปเลย
แง่งเบอร์หนึ่งครับใครสนใจทักมาครับทั่วประเทศทั่วโลกครับ อยากเก็บครับชาไต้หวันบอก แง่งล้วนๆครับ แง่งอย่างเดียวหรือว่าส้นอย่างเดียว ถ้ากลัวก็ไม่ต้องจีบมานะครับไม่ต้องเตะถ้ากลัว ไม่กลัวก็จีบมาครับแย่งอย่างเดียวครับ ชาไต้หวันบอกว่าขอขั้นต่ำสักสี่หมื่นหน่อย สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมแปดสิบสองท่านนะครับแปดสิบสามท่าน เอาครับเสือมาน้อยหนึ่งสองเสียยาวบางบอลลูกนี้ ศูนย์ต่อห้านะครับมาดูเสียยาวเสิร์ฟยังไงครับวันนี้ครับโอ้โหวันนี้มาไม่ดีครับเสียยาวเสียยาวไม่ได้ซ้อมตะกร้อหรือเปล่าครับน้อยครับวันนี้ครับวันนี้มาไม่ดี ห้าต่อศูนย์นะครับเสิร์ฟมา เปิดไม่ออกเปิดไม่ออกใช่ไหมขายาวเจ้าชาไต้หวันเกี่ยวขึ้นยกล้นโดนโดนแน่นอนโดน โดนแน่นอน โดนจริงๆครับ ห้าต่อศูนย์นะครับ ศูนย์ต่อห้าครับ ครับห้าต่อศูนย์แล้วครับตู้เสิร์ฟมาน้อยยกเข้าไปยาวปืนใหญ่ ศูนย์ต่อห้านะครับเอาครับสกอร์แรกยังไม่มาครับเจ้าชาเปิดหัว ยกเข้ามาตู้ตู้เพชรเกษมน้อยเกี่ยวทันทียกทันทีแล้วครับปาดทันทีติดเข่า ติดเข่าเตี้ยแล้วก็เอาคืนกันตรงนี้ครับเรียบร้อยโอ้โห เอาไม่อยู่นะครับ อาวุธคล้ายๆกันนะครับ ลูกทำคล้ายๆกัน แต่ว่าฝั่งโน้นเก่งในบ้านนะครับอย่าไปยุ่งในบ้านเก่งครับถ้าไปพุทธบูชาก็อีกเรื่องครับ ออกทะเลลงอ่าวไทยไปพัทยา ทักทายปองพลเจ้าแบงค์นะครับหัวนรกวันนี้แบงค์ไม่มาครับแบงค์สงสัยหมดตังค์เมื่อคืนนะครับ ขโมยตังค์คุณพ่อมานะครับแบงค์มามาขโมยมาแล้วก็มาสนาม
ไก่ โยงกับเบล โยงข้ามมาเดียวพี่กับสดสู้ได้ไหมวะ พี่ข้ามสอง เขาถามมา
ใครนะ
ไอ้มันเข้ามาสด ไอ้สดไม่ค่อยอ้วนเนาะ
เอาไว้ทำไม
เตะได้ไหม
เตะได้ดิ
พี่ข้ามสองโยงข้ามมาเดียวเนาะ
ใช่
เอาเตะไป
เตะไปทำไมตะกร้อ
คู่ไหนคู่ไหนบอกรู้ราคาคู่ไหนคู่ไหนครับ
มีเงินเตะได้หมดอะพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวมีไม่กี่คู่หรอกจองต่อเลย
โอเค
ครับระดับเสียชัยเชียงกง
ตัวยกพี่มันจะมีอะไรข้ามสอง
สดสอกิรดาเอ้ยไม่ใช่สด ลูกน้องกระบี่ ไม่มีอะไรเฟ้อฟ้าเอ้ยดูไลฟ์สดดูหรือเปล่า
เลย โยงข้ามมาเดียวโอ้ตายกูตายนี่ไม่เสิร์ฟนะโยงข้ามมาเดียว
ให้ข้ามสองแล้ว
นะครับแปดต่อศูนย์ครับเปลี่ยนข้างครับ
ซ่อมไปซ่อมไป
เอาครับยังไงยาวยาวเกี่ยวครับชาไต้หวันเกี่ยวซ้ายตู้ตู้ตู้เพชรเกษมกดลงไปน้อยเกี่ยวเกี่ยวขึ้นมายกยาว ไม่ตายใช่ไหมลูกนี้มันเป็นยังไง
ก็เรียมนี่คอยมองว่าทางตะยาวได้ได้เปรียบ
เออแต่ก็ทำไมขาดยังวะ
เออผมมองว่าตะยาวน่าจะชนะนะ
แก้ลงรายการ
<laughs>
ลงให้ผมยัง รับแขกกระบี่
อ่าเอาไว้ทำไมกระบี่มีตังเตะทุกเหลี่ยมอยู่แล้วกินใสสดเบอร์หนึ่ง
เตะเตะอะไรสอง
นะ สองพันพอไม่ต้องเตะเยอะ
กระบี่ก็ไปกระบี่
สองพัน
ไอ้ชัย ไอ้ชัยผมยกให้ผมยกให้
สองพันนี้ให้แทรกเลย
พี่พี่ข้ามสองยาวข้ามคนเดียวไง
ยาวเลย
พี่กับสด
เตะกี่บาท
โยงไง
สองพันสองพัน
ผมพี่พี่พี่ชัยก็ไป
ฝั่งละสองพันขั้นต่ำ
ก็ไปก็
สดสดล้วนๆ
สดชื่อเขาบอกแล้วสดจะไม่กลัวใครอีกเออ
โอ้ยเอาผมยกดีกว่า สดมาที่สู่ผมได้
เอาอีกแล้ว <laughs> เอาสดเอาสด อย่าไปเชื่อกับบางสุรินทร์บาง
สดมาที่สู้ผมได้ยังไง
<laughs> ชื่อเขาบอกแล้วสดพี่ชัยเชื่อผมดิ สดสดอะไรนะอยู่อยู่ไหนพี่ชัยอยู่แถวไหน ไม่ไม่เขาอยู่แถวไหนเขาพัก
พักอยู่ใกล้พี่เนี่ย
เขาพักอยู่แถวไหน
โอ้ยเขาก็พักอยู่บ้านเราอยู่ตรงซอยปีนังเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไร
อ๋ออยู่ปีนัง
เออนี่ไง
สดปีนังครับฉายาสดปีนัง
สดปีนังไง
ปีดีพนมหรือเปล่า
สดเชียงกงแล้ว
อ๋อกลายเป็นสดเชียงกงนะแล้วฟอร์ดศพชัยกายุเสนน่ะอะไรนะ ฟอร์ดอยู่ไหนแล้ว น้องฟอร์ดอยู่ไหนน้องฟอร์ดนี้กลับบ้านนะบอกไปก็กระบี่เตะแต่แข็งเหลี่ยมแข็งแข็ง ตายหมดครับกระบี่พาเตะ ตายครับกระดูกยังไม่ยังไม่ยังไม่แข็งเลย เอายังไงครับชาไต้หวันตู้เพชรเกษมลูกนี้แสกหน้าเสียยาวหลบทันครับเป็นมวยไม่ตายเสียยาวบอกเอาคืนครับเกี่ยวรองเท้าตู้ลากเข้าหรือเปล่าไม่เข้าเอาคืนครับติดหัวน้อยร้อยเอ็ดยกเข้ามาขายาวใช้ความยาว ทักทายต้นนะครับ แล้วก็บีทนะครับ ไม่เสือกดิ สรายุทธนะครับ ครับไม่ได้อ่านคอมเมนต์ขออภัยด้วยนะครับมาชมครับชาไต้หวันยกเข้าไปชาไต้หวันใช่ไหมเอ้าลูกนี้เกี่ยวไม่อยู่ คู่แรกในรายการนะครับ คู่ต่อไปน่าจะเป็นหยองพม่านะครับหยองพม่าหรือเปล่าครับ เดี๋ยวมองหาก่อนว่านักกีฬา นักกีฬาวอร์มยังครับ เดี๋ยวผมดูก่อนว่าใช่หยองพม่าหรือเปล่านะครับ คู่ต่อไป หยองไปไหนแล้วไม่เห็น
เบลเรียนต่อคู่ไหนเบล ต่อคู่ไหน ต่อนี้ได้ป่ะ โอ้โห คู่นั้นคู่นั้นไปซ้อมพื้นเลย คู่นั้นไปซ้อมพื้นเสยป่ะ
ได้
เฮ้ย จับฟังมึงเบลอีกห้าร้อยป่ะ
อ๋อครับยังไงครับหันหลังยกมาขี่หัวเน็ตเกี่ยวครับ เอาครับตู้เพชรเกษม
เห็นตุยหนุ่ยตุยหนุ่ยมันคือปาดดีเลยป่ะ เออมันได้ตัวคุ้มนิ่งเนี่ยมันก็ได้นิ่ง
เอาครับห้าต่อเอ้ยไม่ใช่ขออภัยเก้าต่อหนึ่งครับขออภัยเอาครับหันไปดูแต้มเก้าต่อหนึ่งแล้ว ฝั่งโน้นได้แต้มเดียวนะครับฝั่งน้อยร้อยเอ็ดกับเสียยาวบางบอนนะครับ หนึ่งต่อเก้าครับมาหรือเปล่าสกอร์ที่สองมาหรือเปล่าเอาตู้บอกเป็นผู้ให้คำตอบลูกนี้หยอดต่อหน้าต่อตาโดนโดนโดน ทักทายสุภชัยสัญจรนะครับอ้าวครับ สองต่อเก้านะครับเสิร์ฟไม่ข้าม เก้าต่อสองครับเอายังไงครับเสียยาวเปิด น้อยยกเสียยาวปาดตรงนี้ โอ้ปาดเบาๆนี่หมดติดรับนะครับ ถ้าปาดแรงนี่ติดเกี่ยวชาไต้หวันแน่นอน แง่งเบอร์หนึ่งประเทศไทยครับเอาครับเดี๋ยวจะได้เห็นเจ้าชาเกี่ยวแง่งโชว์ครับ ย้ายฝั่งมาฝั่งนี้แล้วจะได้โชว์หรือเปล่าว่าจะกลัวมันจะ เกมก่อนนะครับ ว่าสกอร์ตอนนี้เก้าต่อ เก้าต่อสองครับ เสิร์ฟไปอย่ามีแลกเสิร์ฟแลกข้ามฟรีนะครับข้ามฟรีสไตล์ครับไม่มีบล็อกครับลูกนี้ขายาวยุคนี้โอ้โห ไอ้โจโจไปโจเอาไป เอาไปสิบเลยโจสิบ ไอ้โจสิบเอาไป ปาดครับตรงนี้
โอ้ยกลัวรองเท้ารักพี่ชัยก็ไม่ต้องเตะหรอก เออ
เออใช่ใช่
ไม่ต้องเตะหรอก เออ
ให้แกเสิร์ฟแล้วเพิ่มรางวัลให้แค่นั้นแหละให้แกเพิ่มเงิน
ให้แกเสิร์ฟรองเท้าบนด้วยเลย
หนึ่งพัน ให้แกเสิร์ฟรองเท้าล่างใช่ไหมแล้วก็เพิ่มเงินให้แกเพิ่มหนึ่งพัน อ่าเหลี่ยมไม่ทัน ทักทายเพย์บอยหานสุโพนะครับเสียแหล่แล้วก็ถาวรนะครับเทียบมากยังไงครับตู้ตู้นี้เกี่ยวได้ครับเอาครับหน้าเน็ตเตะเลยครับตรงนี้ไม่ข้าม เก้าต่อสอง สองต่อเก้าครับชาวไต้หวันเปิดแง่งแล้วครับเอาครับ โอ้เกี่ยวครับตรงนี้ตู้ไม่ตามนะครับ
แต่ว่าคู่นี้มันน่าที่เบียดกันเลยมันบ่น่าเสียงห่างอย่างที่เลย แง่เบิ่งอ่ะ เออ โอ้ยบูตัวพุ่มพวกนั้น
สามต่อเก้าครับ
มันเสียแต้มง่ายดอกแรกไหลไปเลย
ทักทายอ้นโชคชัยนะครับอนุชา เก้าต่อสาม เอาแย่งกันครับตรงนี้ครับแย่งกันครับ โอ้โหเสียยาวเปิดเสียนะครับ
ลองร้อยเดียวลองร้อยเดียว เอาฝั่งนี้ลอง
เขามาเปิดตัวก็ยิงตอนไหน
พี่ชายเอ้ไอ้แจ้ไอ้สามหนึ่งนะ เขาแชร์คนเดียวนะใครแชร์ก็ได้ เอากิโออ่ะ
คุยเขายัง
ไม่คุยกับพี่จุงคุยแล้วไงตอนนั้นแหละ
เออถ้าคุยถ้าคุยก็ตามนั้นแหละ
ไม่ใครแจ้งใครแชร์ก็ได้ใครแชร์คนเดียวใครแชร์ก็ได้สามคน เราพงแผลพงคอแก้สองหนึ่งนะ
สองสองหนึ่ง
เออ ใครแชร์ก็ได้ใครแชร์คนเดียว
เอาครับตู้เสิร์ฟ ยังไง ยังไงครับมาตรงนี้ ฝั่งนี้สิบเอ็ดนะครับโอ้ชาไต้หวันแตะขาซ้ายนะครับ เอาครับ เอาครับตรงนี้ยกไกลแล้วครับหยอดเดี๋ยวยาวเปิด ตู้โอ้โห ตรงนี้ออกครับเอาครับหกต่อสิบเอ็ดแล้วครับมาแล้วครับ
เกมสิบสองคือเกมสิบสามวัน
มาแล้วครับ
โอ้ชายกตะกอดีคักว่าเดี๋ยวนี้ เออเล่นดีครับเล่น
สิบเอ็ดต่อหกแต้ม จะยาวเปิดน้อยยก โอ้โห ปาดยัดตัวนะครับ คัมภีร์ตะกร้อบอกว่าตะกร้อง่วงมีไหมแก้วันนี้ ยังไม่มีนะครับ เทพโยไม่อยู่ไม่มีนะครับ คู่ต่อไปเป็นหยองมาม่านะครับต่อสามหนึ่งใช่ไหม อ๋อทำไมทำไมให้คู่นอกรายการเตะก่อนนะ อ่ะครับยังไง ยาวยาว
เฮ้ยว่าแม่มึงฝากเจ๊กับบ้านมึงกับบ้านเนี่ยเขามันในรายการเนี่ย
คู่เขาอยู่ตรงกลางบนน้ำบ่ตรงกลางตรงกลาง
ผมให้คุณในรายการได้ไหมวะ
เออในรายการบอกเขา
เตะก่อนนะเดี๋ยวเหลือไม่เตะผมบอกก่อนนะต้องรีบเตะนะ
คนอื่นหลายคู่อยู่หลาย
เตะก่อนเลยทดทดเตะก่อนเลย
ถ้าคิดว่าไม่เหลือใสๆเอาปิ๊บไปใส่ได้
เออ
สี่หาคิวพูนเขาต่ออยู่ตามคิวเขา หยัดเขาไงเขาให้ เอาไปให้งานมือเขาตื่นเช้าอยู่ดึกบ่ได้เลย อันนี้เขาอยู่ดึกบ่ได้เขาไปเถอะง่าย
ตะโยงนำไปขาดแพ้ตะโยง ลูกเกมเปล่า ลูกเกมขา
น้ำไหลพามาเป็นคอนเสิร์ต
ขาแกยาวเออแขน
เตรียมตามบนนั่งอยู่บนบอกไม่ยักเกีย
หาลอยสบายใจแล้ว
โอ้มี
เหลือเพื่อบอกเลยจัดแอดมินครับตะกร้อสายโกงนี่ครับใส่แพ้บ่ใส่นี่
เอาแต่สามหนึ่งเอาแต่สามหนึ่งไข่อย่างไข่อยู่ในปลาเอาแต่สามหนึ่งออกมาอยู่แต่สามหนึ่งไข่ในปลากล้วย
ยังไงครับเจียยาว บางบอลเจียวแง่งตรงนี้ไม่อยู่
ไข่อยู่แต่สามหนึ่งอยู่
ดวงอาทิตย์กับแสงไฟมันคนละอย่างนี่ครับ
กล้าเรียกคำบ่บางคำหัวตัวคำขาบ่เนี่ยกล้าบ่ นั่นย่าน
ใครไปสู่เขาความขาก็คือ
มันนี่หยังออกจากบ้านมาน่ะซับปะเกียวเนี่ยเตี้ยรถเพียงเงินนั่นกล้าเตี้ยน่ะ ตัวเงินอีกห้าสี่บ่นั่นถ้ากล้าออกจากบ้านมาน่ะ
ตอนเนี้ยสองหนึ่งตอนเนี้ย
ผู้ใด ตัวคำหัวเรียกบางบ่
สองหนึ่งต่อยผมเนี่ยครับ
โอ้ยตัวคำได้อยู่
สองหนึ่งต่อยผมเนี่ยผมกับพี่แม่นี่เจ้าคู่เดียวนี่
บ่แล้วตัวคำได้อยู่
เต้สามพันนี่
อ๋อครับยังไงครับ โอ้ขึ้นท่านเรียบร้อย เกมสิบสามนะครับ
ขอสามคนได้บ่
อันนี้สิบสอง
บ่บางเราบ่ซ้ำเราบ่เบียดบ่ถึงไอ้กับแบงค์เตะโยตัวบอลน่ะ
เกมสิบสามนะครับ สิบ
สองสองอ่ะ
มีผู้ในรายการบ่นี่ผู้ในรายการ
เกมสิบสามลูกเดียวเกมนะครับ
เตะว่ามือลงรายการเลยได้ชอบไหม ถามบอลเลย เออก็ขามหัวแปรแล้วทำทำบอลเลยมือซ้อมอย่างสองพัน เดี๋ยวลงรายการยังบ่ได้บ่ได้ต่อคิวด่วน ถามถามบอลเลยถามบอลเลย ดูการเรียกขาหมอโยตัว
ทั้งเล่นทั้งทั้งเล่นทั้งยิ้มคิดว่าโตคุ้มแน่นๆน่ะ นี่แหละตู้นี่
สบายใจเด้บ่แม่นเจ้อ้วนบ่ได้เรียนเนาะเตะเจ้อ้วนมันเรียนหน้าเรียนหลังเมื่อยอ่ะ
เกมยากเลย
โอ้ใครคิดดีว่าทางนี้
เดี๋ยวต่อสองวันนี้ ไปตื้อเสือผู้เดียว ตื้อเสือผู้เดียว ห้องหนึ่งลงนั่นนี่
ลูกนี้ฟาวครับ
ตู้ตู้ให้เขาได้สิบเอ็ดก่อนตู้
มันตื้อมันเสือผู้เดียวสามสอง ตื้อกับหม้อ
นั่นละตู้ตู้ตู้ขออีกสองแต้มตู้อีกสองแต้ม
ใครนี่ใครใจอยู่แล้วใครไงใจไงอยู่แล้ว
พี่มานำเด้
ลูกพี่มาดิ
พี่ชนะความเด้
เสียโจ้คะแนนอาร์ตแอนดีไซน์บอกว่าแอดมินเสียไหม
เตะกับลูกพี่เนาะเมื่อนั้นลูกพี่ หัวสิบห้าก๊อกเนาะ
วันนี้ครับยังไม่ออกอาวุธครับ
เทียบเดียว
วันนี้ยังไม่ได้ออกอาวุธนั่งนั่งดูเชิงก่อน
ไปหาคนยังศูนย์ไม่ได้อยู่
เสียโจ้ไม่ลงไม่ได้เล่นนะครับ
เขาเขาลองแล้วใครยังก่อน
แอดมินก็ไม่เล่นการพนัน ยังไงครับ สิบสองต่อแปดลูกเดียวไม่เกมใช่ไหมเสียยาวบอก
สามต่อสามต่อสามต่อ
ขอสี่แต้มตีเสมอนะครับฝั่งโน้น ฝั่งนี้ขอแต้มเดียวเกม
รับต่อสาม
ถ่ายเป้งวัดศรี ครับเติมมายังไงครับเจมไม่เกม แอดมีเตะ ไหมครับไม่มีครับมานพ
ทั้งนี้สิบเอ็ดวางเนี่ย
สิบสามสิบสาม
ครับเสิร์ฟมาเก้าต่อสิบสองนะครับ เกี่ยวครับ โอ้โห
สองหนึ่งไอ้พลงเล็กอันเลยนี่ผมคิดแว่นเจ้าเพื่อนนี่ สามพัน บ่แล้วก็คือเก่าแล้ว ก็คือเก่าแล้วเนาะ
โอ้เกี่ยวได้ครับ เสียยาวบอกเสียยาวไม่ตายใช่ไหม
ลงวันลงวัน ลงมันลง มันลงวันมันลง ลงครับลงครับลงครับ
ตัวมามือใดตัวเมียน่ะ
ครับยังไงครับชาไต้หวันตู้เพชรเกษม เอาครับนี่ตู้ครับโอ้โห
แจกยิ้มหาพันนะ
โจโจ โจโจโจลอง ไอ้โจโจ ไอ้ไอ้โจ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  ไอ้โจโจ หกลอง ต่อแปดหกลองนี่ จะลอง เอาเอาหกพอหกพอ หกพอลอง
ใครต่อเจ้าบ่ เจ้าก็ไปต่อสองหนึ่งออกตัวหาร้อยกับโบเสียแล้วตัว
เราร้องอย่างมา
อ๋อสิบเอ็ดต่อสิบสองครับงานเข้าแล้วครับเจ้าตู้ครับ เฟ้อฟ้าแล้วครับเจ้าตู้ครับเรียบร้อย โอ้ประจำครับประจำอยู่สาทรเหมือนกันตู้
เย็ดเค เย็ดเค
สาทรนำไปขาดแปดต่อศูนย์แพ้
เย็ดเค
แพ้เวียดอ่อนด้วยนะ เอาครับ สิบสองต่อเอ้ยสิบ
เนี่ยกับกับแม่นเล่น
สิบสองต่อสิบสองครับ
แรกเสียกันเลยเนี่ยออกตัว
สิบสองต่อสิบสองลูกเดียวเกมครับ ยังไง
พูดเสิร์ฟใส่บักตู้วะ
ตู้ เอาครับโอ้ยลูกนี้ครับ
พูดเสิร์ฟใส่บักตู้ว่ะ แต่แม่เสิร์ฟใส่บักตู้มันเปิดออกทะเลแล้ว
โอ้โห เป็นไปได้ครับแต้มตีเสมอเรียบร้อยครับสิบสองต่อสิบสอง ตู้เบาหวานอะไรนะ ตู้เบาหวานขึ้นแล้วคำบีตะข้อใช่ใช่เบาหวานขึ้นครับตู้ของขาดไม่ใช่เบาหวานของขาดของขาด ตู้บอกค่าของขาดแล้วเล่นไม่ได้ของขาดของขาดโอ้ ตู้ของขาดครับไม่ใช่เบาหวานครับเทพ
เชื่อบ่ เสิร์ฟใส่บักตู้หยอดหยอดมันก็เปิดตายแล้วมัน
บอกแล้วจะให้ของขาด
เออ
ตู้บอก เอาครับเกมไม่เกมครับตู้เปิดเอาฟาวหรือเปล่าครับฟาวหรือเปล่าฟาวหรือเปล่าเจียว ยาวยาว กระทืบโอ้เรียบร้อย พลิกแพ้ครับโอ้ยตายครับ พลิกพลิกแพ้ครับ ตู้ของขาดครับชาวไต้หวันบอกแก้แก้
อ๋อลงไปลงไป
ถ้าแม่นเล่นในที่แรกเสียเงินเนี่ยเพราะ คนที่ว่าต่อฟังนี่กลับแล้ว
โอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับเข้ามารับชมนะครับถือว่าพลิกล็อกนะครับคู่นี้นะครับ ขานอกก็จ่ายตังค์กันแล้วนะครับแต่ต้องเก็บคืนครับเก็บเงินคืน โอเคครับสวัสดีทุกท่านนะครับนี่คือมนต์เสน่ห์ของตะกร้อเดิมพันนะครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
เข้ามาเลยเข้ามา